ประเทศอินโดนีเซียเป็นประเทศหมู่เกาะที่มีเกาะมากที่สุดในโลกคือมากกว่า 15,000 เกาะมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศมาเลเซีย ติมอร์เลสเต ปาปัวนิวกินี ทะเลอันดามัน ทะเลจีนใต้ มหาสมุทรอินเดีย และมหาสมุทรแปซิฟิก เมืองหลวงคือจาการ์ตา ซึ่งอยู่บนเกาะชวาประเทศอินโดนีเซีย มีประชากรมากที่สุดในอาเซียนคือมากกว่า 248 ล้านคนประชากร ส่วนใหญ่มีเชื้อสายมาเลมากถึงร้อยละ 95 อีกร้อยละ 5 เป็นชาวอินเดีย อาหรับจีน และชาวยุโรป ประเทศอินโดนีเซียมีวัฒนธรรมที่โดดเด่นของอินโดนีเซียรวมถึงการเต้นรำแบบดั้งเดิมเช่นบารอง และกามาเลิน ซึ่งเป็นการแสดงดนตรีและการเต้นชุดใหญ่ที่มีการใช้เครื่องดนตรีที่ทำจากโลหะและไม้อาหารอินโดนีเซีย ก็มีความหลากหลายและอร่อย โดยมีเมนูที่โด่งดังเช่นนาซีโกเรงข้าวผัดที่มีรสชาติกลมกล่อม และซาเต้เนื้อย่างที่เสิร์ฟกับซอสถั่วลิสงศาสนาก็มีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรมอินโดนีเซีย โดยศาสนาอิสลามเป็นศาสนาหลัก แต่ยังมีการนับถือศาสนาฮินดูพุทธ และคริสเตียนในบางพื้นที่ เทศกาลต่างๆ เช่นฮาริรายา และนีเยปิเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของประชาชน และสะท้อนถึงความเชื่อและประเพณีที่แตกต่างกันไปตามพื้นที่และชุมชนต่างๆ